แม้ว่าประเทศไทยของเราจะเจริญและมีความทันสมัยมากขึ้นแค่ไหน และแม้ว่า YouTube จะเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่ใหญ่มาก ที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวและความเจริญของประเทศของเราออกสู่สายตาชาวโลกได้ แต่ก็ยังไม่วาย เพราะยังมีชาวต่างชาติหลายต่อหลายคน ที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเทศไทยของเรา โดยเนื้อหานี้ทางช่องได้เรียบเรียงมาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ที่ชาวต่างชาติได้เข้าไปตั้งคำถามเกี่ยวกับข้อสงสัยที่ว่า อะไรบ้างเกี่ยวกับประเทศไทยที่ชาวต่างชาติไม่เชื่อ จนกระทั่งได้มาเห็นกับตา ว่าแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาด้วยนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ถูกถามไว้ในเว็บไซต์คอล่า ซึ่งถามโดยชาวต่างชาติท่านหนึ่ง โดยเขาได้ถามไว้ว่า มีอะไรบ้างเกี่ยวกับประเทศไทยที่ชาวต่างชาติไม่เชื่อจนกระทั่งได้มาเห็นกับตาของพวกเขาเอง และคำถามนี้ได้มีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาตอบคำถาม ซึ่งแต่ละคำตอบนั้นค่อนข้างน่าสนใจมากครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับความคิดเห็นนี้นะครับเป็นของคุณปีแอร์เดโว เขาทำงานฟรีแลนซ์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เขาอธิบายไว้ว่าเขาคิดว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่เมื่อนึกถึงประเทศไทย พวกเขามักจะคิดว่าประเทศไทยคือประเทศโลกที่สาม ซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยมันอยู่ไกลจากโลกที่สามมาก ซึ่งเขามาเมืองไทยติดต่อกัน สิบหก ปีแล้ว นอกจากนี้สิ่งมหัศจรรย์ที่เห็นได้ชัดทั้งหมด คือความสวยงาม รอยยิ้มแบบไทย ผู้คนที่เป็นมิตรมาก ต้นทุนต่ำและอื่นๆ การดูแลสุขภาพในประเทศไทยก็เป็นการดูแลชั้นยอด แต่มันยังเป็นความลับที่คนอเมริกันไม่ค่อยมีใครรู้จักกันมากนัก ประสบการณ์ของเขาคือ เขาเคยเข้ารับการผ่าตัดเข่าที่อเมริกามาแล้ว ห้า ครั้ง เนื่องจากการที่ได้รับบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอล คนอเมริกันหลายคนอาจจะโชคดีที่ได้พูดคุยกับหมอสักครู่ ก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้องไป และเรียกคุณไปให้พยาบาล จากนั้นอาการมันก็เริ่มแย่ลง แต่ในประเทศไทยทุกวันนี้ การสื่อสารมันเปิดกว้าง และโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในกรุงเทพ ก็เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกในทุกด้านความคิดเห็นต่อไปครับเป็นของคุณริชาร์ดเขาได้บอกว่าในกรุงเทพมหานครมีระบบรถไฟที่ยอดเยี่ยมมาก ตราบใดที่คุณพักอยู่ใกล้สถานี การเดินทางมันทำได้ง่ายและรวดเร็วมาก ยกเว้นในช่วงเวลาเร่งด่วนมันจะค่อนข้างแออัด เซเว่นอีเลฟเว่นเป็นศูนย์กลางจักรวาลในประเทศไทย เพราะเขาชำระค่าตั๋วเครื่องบินและอื่นๆอีกมากมายที่นั่น และมันค่อนข้างดีที่พวกเขาจะอุ่นอาหารให้กับเขาทุกครั้งที่ซื้ออาหาร ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของคุณคาเลน เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับประเทศไทยสำหรับชาวต่างชาติก็คือ ความเป็นมิตรและการต้อนรับของผู้คน แม้ว่าจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างเล็ก แต่ก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งรวมถึงชาติพันธุ์และศาสนาต่างๆมากมาย ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมในการเยี่ยมชม เนื่องจากทุกคนใจกว้างและยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวต่างชาติไม่คาดคิดเมื่อมาถึงเมืองไทย ก็คือความอร่อยของอาหาร ตั้งแต่แผงริมถนนที่ขายผัดไทย ไปจนถึงร้านอาหารระดับไฮเอนด์ที่เสิร์ฟอาหารแบบดั้งเดิมอย่างต้มยำกุ้ง มีทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับทุกคนที่นี่ เมื่อพูดถึงเรื่องของอาหาร และด้วยวัตถุดิบสดใหม่ที่หาได้ทุกที่ที่คุณไป คุณมั่นใจได้เลยว่าจะได้ทานอาหารมื้ออร่อยระหว่างการเข้าพักของคุณอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นของคุณฟิลิป เขาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้มีแค่ชายหาด สาวประเภทสอง โสเภณีและปาร์ตี้เท่านั้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่ซับซ้อนมาก ซึ่งมีผู้คนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคนที่อาศัยและทำงานอยู่ที่นี่ พวกเขายังได้รับการพัฒนาด้วยวัฒนธรรมที่แตกต่างจากตะวันตกอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นสำหรับเขาสิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือ ความรวดเร็วที่พวกเขารับ และบูรณาการแนวคิดและประเพณีของตะวันตก ประเทศไทยมีห้างสรรพสินค้าที่ดีกว่าที่อื่นในโลกมีการขนส่งสาธารณะที่ดีกว่าพื้นที่ทางตะวันตกส่วนใหญ่ เมื่อคุณพิจารณาจากอดีตจนถึงศตวรรษที่ผ่านมา ผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาในที่ดินของตัวเอง และโดยพื้นฐานแล้วสิ่งต่างๆที่ประเทศไทยมี ล้วนแล้วแต่ยืมมาจากวัฒนธรรมอื่นๆ แต่แปลกที่มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวและดีกว่าเดิม ความคิดเห็นต่อไปครับ เขาบอกว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่แบกเป้เที่ยวเมืองไทยเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เมื่อสองเดือนที่แล้ว เขาพบว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดที่เขาเคยไปมาเลย และเขาก็พบเรื่องที่น่าแปลกประหลาดใจในประเทศไทยที่เขาคาดไม่ถึงอย่างแรกเลย ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา เพราะงั้นก่อนที่เขาจะมาประเทศไทย เขาคิดว่าโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยจะมีลักษณะคล้ายกับเมืองต่างๆในอินเดีย แต่พอมาถึงแล้วเขากลับพบว่าโครงสร้างพื้นฐานของกรุงเทพมันทำให้ความรู้สึกของเขาเหมือนกับอยู่ที่ลอนดอนหรือนิวยอร์กมากกว่ากรุงเดลีจริงๆ มันอาจจะดูเป็นการพูดที่เกินจริง แต่โครงสร้างพื้นฐานในไทยไม่ได้ความรู้สึกว่าเขากำลังอยู่ในโลกที่สามเลย และเขายังได้ยกตัวอย่างความเจริญในเกาะพะงันที่เขาไปเที่ยวมาด้วยนะครับว่าแม้แต่เกาะพะงันที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา แต่เขาก็รู้สึกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เกาะพะงันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น และเรื่องภาษาอังกฤษในประเทศไทยเขาคิดว่ามันอยู่ในระดับที่แย่ และมันก็ทำให้เขาค่อนข้างประหลาดใจกับเรื่องนี้ เพราะถ้าพิจารณาจากเศรษฐกิจส่วนใหญ่ที่อิงจากการท่องเที่ยว มันเลยน่าแปลกใจที่คนพื้นเมืองจำนวนมาก พวกเขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ และที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าก็คือ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจำนวนมากคนไทยไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลย การที่คนไทยไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ มันจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่นมากนัก เพราะว่าสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง และสำหรับเรื่องของการขนส่งสาธารณะ เขาคิดว่ามันอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม และเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นเมืองที่มีตัวเลือกการขนส่งสาธารณะที่ดีที่สุดที่เขาเคยเห็นจากทุกที่ในโลก ในกรุงเทพมีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส และโครงสร้างพื้นฐานระบบรางที่ดีเยี่ยม และแน่นอนว่ามีรถเมล์เยอะมากๆนอกเหนือจากนั้นยังมีรถตุกๆคอยให้บริการอยู่ทั่วไป นอกจากนั้นก็มีเรือเฟอร์รี่สำหรับการเดินทางภายในกรุงเทพด้วย การขนส่งระหว่างเมืองก็น่าทึ่งเช่นกัน ที่กรุงเทพมีรถโดยสารประจำทาง มีเที่ยวบินราคาประหยัดภายในประเทศ ซึ่งให้บริการโดย แอร์เอเชีย นกแอร์ การบินไทย และอีกทั้ง เขายังเคยนั่งรถไฟข้ามคืนไปถึงสุราษฎร์ธานีอีกด้วย และจากที่เขาได้นั่งเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะพะงัน รถไฟก็ยอดเยี่ยมมากเท่าที่จะเป็นไปได้ในด้านคุณภาพ ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นของคุณเจมส์เขาบอกว่าอย่าเชื่อว่าทุกอย่างในเมืองไทยจะมีราคาถูก มันไม่ใช่ความจริง มีอยู่หลายวิธีที่จะใช้เงินน้อยกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน แต่มันก็ยังคงเป็นเรื่องยากมากสำหรับนักท่องเที่ยว และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมในฐานะคนไทยคิดว่าอะไรบ้างในประเทศของเรา ที่มักสร้างความประหลาดใจให้กับชาวต่างชาติ เมื่อพวกเขามาเยือนประเทศของเรา ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ